ครับสวัสดีครับคุณก้อยครับคุณออยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับรายการรอบบ้านผ่านเมืองพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้บ่ายวันพุธนะครับก็อาจจะฉุกละหุกกันนิดหนึ่งฮะสถานที่ที่เราจะ มาพูดคุยกันนี้นะฮะก็อยู่กันคนละที่คนละทางแต่เนื่องจากว่าเวลานี้นะฮะร้านอาหารเอ่ยโรงแรมเอ่ยที่พักเอ่ยต่างๆเนี่ยไม่ให้เรานั่งนะครับให้เราอยู่ข้างนอกนะฮะก็ค่อนข้างที่จะขลุกขลักสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณนวรัตน์สัมพันธ์ศรีนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท VR Global Property นะครับแล้วก็คุณ ลักษมณธรรมมิตรนะครับประธานบริษัทธรรมมิตรแอนด์โคจำกัดนะฮะซึ่งขออนุญาตเรียกชื่อเล่นๆคุณก้อยแล้วก็คุณออยแล้วกันเนาะอาจจะได้
ค่ะ
พูดคุยกันถึงเรื่องของมาตรการของรัฐนะครับเวลานี้นะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเปิดเมืองนะฮะของภูเก็ตนะครับซึ่งก็เป็นที่คึกคักและเป็นที่ฮือฮานะครับเพราะว่า เรียกว่ารัฐบาลนะฮะครม.ทั้งชุดเลยนะฮะจะว่า จำนวนประมาณ 20-30% นะครับที่เรียกว่าไป ชุมนุมกันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเกาะภูเก็ตนะครับแล้วก็เห็นว่ามีทางหอการค้านะฮะทั่วประเทศนะฮะไปเพื่อที่จะให้ทำยังไงจังหวัดภูเก็ตเนี่ยบูมขึ้นมาในเรื่องของการท่องเที่ยวนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งเป็นอีกช่วงหนึ่งของช่วงวิกฤตไวรัสโควิด -19 นะครับผมคิดว่า ในเรื่องของการ ทำการตลาดนะฮะในช่วงนี้เนี่ยนะครับ เราก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวกันนะครับคุณก้อยมีอะไรแนะนำท่านผู้ชมไหมครับในช่วงนี้ว่าเราจะปรับตัวยังไงนะฮะในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือในเรื่องของระบบของ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับคุณก้อยครับ
ค่ะจริงๆขึ้นหัวข้อว่าเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดูเหมือนมองแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องค่ะแต่ว่า พอด้านของ นักท่องเที่ยวหรือว่าภูเก็ตเองเนี่ยเป็นเหมือนเมืองที่เป็น destination world เป็นจุดหนึ่งของโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอมันมีนักท่องเที่ยวหายไป 99% นะคะแล้วก็ ในภาคอสังหาเราเองก็เงียบมาปีกว่าแล้วค่ะทีนี้เราก็เลยมีการคุยกันเหมือนกันเราก็พยายามจะคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเหมือนกันนะคะว่ามันจะมีมาตรการอะไรบ้างที่จะทำให้ ภูเก็ตเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิมถึงจะกลับมาไม่มาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็จะทำแบบขวัญกำลังใจกลับมาทีนี้ทางบริษัท VR เองนะคะเรามีที่ปรึกษานะคะคือวันนี้ก็ได้เชิญคุณออยซึ่งมีความเชี่ยวชาญในภาคของอสังหาที่ภูเก็ตและก็เมืองท่องเที่ยวหลายเมืองนะคะว่าจะเป็นที่สมุยด้วย
ครับ
เป็นที่เกาะลันตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอยากจะแบบ
ครับ
มาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยในสถานการณ์ของภูเก็ตเองอะค่ะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าโดยส่วนที่แบบ VR หรือก้อยเองก็พยายามที่จะ ปรับตัวเข้าหากับสถานการณ์ดีกว่าเพื่อที่จะทำให้ภาคอสังหาเองนะคะมันได้กลับมา เหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันก็แบบเป็นจุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพลค่ะ
ครับครับก็ถามต่อเลยครับถามคุณออยเลยครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ที่ภูเก็ตนะครับพวกเราอาจจะ ยังไม่ได้สัมผัสนะครับมองแต่ภาพข่าวนะฮะบรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงการปรับตัวของผู้ประกอบการเป็นยังไงบ้างครับ
คือที่ภูเก็ตผู้ประกอบการค่อนข้างตื่นเต้นนะคะ ก็อย่างว่าเนาะเราปิดมาเกือบ2 ปีแล้ว ก็คล้ายๆเป็นความหวังอะค่ะ แล้วก็
ครับ
<coughs> โชคดีที่ภาคเอกชนของทางภูเก็ตอะค่ะให้ความร่วมมือกันดีมาก แล้วก็ ต้องการแค่การสนับสนุนของภาครัฐในลักษณะที่ คล้ายๆว่าการเดินทางเข้ามาในภูเก็ตและการอยู่อาศัยมันทำได้จริงในภาคปฏิบัติ คือมาตรการปัจจุบันที่ให้เข้ามาภูเก็ตอะค่ะมาตรการคัดกรองในการเข้ามาเนี่ยพอรับได้อยู่
ครับ
ค่อนข้างเข้มข้นแต่ว่าก็ยังทำได้
ฮะ
แต่ว่าพอเข้ามาแล้วต้องตรวจซ้ำตรวจซ้ำเนี่ย
ครับ
<coughs> ไม่ค่อยดูแล้วเสียงตอบรับไม่ค่อยดี แล้วก็การกักตัวจะต้องกักในโรงแรม HSA Plus
ครับ
ทำให้ต่างชาติหลายคนที่เขามีอสังหาริมทรัพย์อยู่ที่นี่ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่มาภูเก็ตแล้วยินดีจะผ่าน condition เยอะๆ อย่างเงี้ยไม่ใช่นักท่องเที่ยวแน่ ต้องเป็นคนที่อยู่ระยะยาวอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีบ้านอยู่ที่ภูเก็ตอยู่แล้ว
ครับ
แล้วการที่ให้เขาต้องไปพักโรงแรม แล้วก็จ่าย full service 14 วัน มันก็ค่อนข้างสูงอะนะคะ
ครับ
ก็ อาจจะตรงเนี้ย บั่นทอนความอยากของคนที่ต้องการจะเข้ามาภูเก็ต ไปส่วนหนึ่งเยอะเหมือนกัน
ครับครับ ก็ ทางรัฐเนี่ยมีอะไรส่งเสริมเป็นกรณีพิเศษไหมครับในช่วงนี้นะครับ มาตรการที่มีมาของภาครัฐที่บอกไว้นะครับฮะ
ของภาครัฐ
หมายความว่าให้การสนับสนุนฮะให้อะไรบ้างเรื่องของ
ไม่
เงินทุนไหมหรือว่าให้ เกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือการโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะครับฮะ ครับ
ประชาสัมพันธ์ทำ <coughs> ประชาสัมพันธ์ทำค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าเหมือน
ครับ
ทำแล้วมันไปติดในช่วงที่แบบขอ COE ไม่ได้เข้าวีซ่าเข้าประเทศติดขัด เขาเรียกว่าอะไรเวลาแบบ รู้สึกอยากมาแล้ว แต่พอไปเช็คขั้นตอนจริงๆเนี่ย มันไม่มี one stop หรือว่า criteria ที่ชัดเจนว่าใครเข้าได้ใครเข้าไม่ได้ พอ
ครับ
ถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย <coughs> สิ่งที่มันแรงกว่าการประชาสัมพันธ์ภาครัฐก็คือ ข้อมูลที่ให้กันเองระหว่างผู้เดินทางต่างชาติด้วยกัน อาจจะเป็นเพจของ expat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง
ครับ
ข่าวด้านลบมันไปเร็วกว่าข่าวด้านบวกอยู่แล้วเนาะ
<chuckles>
<chuckles>
อ่า
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินข่าวมานะครับว่ามีการฉวยโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับค่าโดยสารนะครับแท็กซี่หรือว่าการรับผู้โดยสารในเมืองนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ผมเพิ่งฟังมานะครับก็จะเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบนะฮะแต่ทีนี้เห็นว่า ผู้ประกอบการก็คึกคักอย่างที่คุณออยว่าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นจะถามว่าในส่วนของ ในด้านต่างประเทศนะฮะในเรื่องของสนามบินที่จะรองรับนะฮะแล้วก็สายการบินที่จะเข้ามาแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ยินว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะก็มีเรื่องของ Elite Card นะฮะหรือว่าการ์ดที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยวที่เป็นระดับบนนะครับซื้อบัตร เรียกว่าอะไรบัตรใบละ1ล้านUS หรือว่า1ล้านบาทเนี่ยนะครับมาเพื่อที่จะมาอยู่ ไทยเราในระยะอาจจะช่วงหนึ่งนะครับแต่โดยเฉพาะไฮไลท์ก็คือมาที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะก็คือ จังหวัดภูเก็ตเอยกระบี่เอยหรือพังงาเอยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ มีข้อมูลมีรายละเอียดยังไงบ้างครับคุณออยครับ
ใช่ <coughs> ตัว Thailand Elite Card ค่อนข้างได้รับความสนใจสูงนะคะ แต่โดยมากจะเป็นโซนทางเอเชียมากกว่าที่จะเป็นโซนทางยุโรป
ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันคือจ่ายทิ้งอะเนาะซื้อขาดเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็
ครับ
<coughs> ได้วีซ่ามาแต่ว่าวีซ่าของ Thailand Elite เนี่ย category มันอยู่ใน tourist เพราะฉะนั้นมันจะทำงานไม่ได้ มันจะเป็นเหมือน Luxury Visa จริงๆอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ แต่ว่าที่มี enquiry เข้ามามากเลยแล้วตกใจมากก็คือเป็นแค่ข่าวทางทีวีอะค่ะว่าจะมีการพิจารณาว่าถ้ามีต่างชาติมาลงทุน
ก็พูดถึง
250,000 US ดอลลาร์อะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็จะได้วีซ่า10ปี
ฮะฮะ
แล้วก็ข่าวที่ว่าจะให้ต่างชาติถือครองที่ดินได้อันนั้นนะคะโห enquiry ถล่มทลายทั้งๆที่มันเป็นแค่แบบไอเดีย
อ๋อ ฮะ ครับครับ
<coughs> ยังไม่เข้าครม.ด้วยซ้ำ
อ่า <laughs> ก็ถ้ามองในภาพของภาคอสังหานะครับมันน่าจะมีอะไรที่เป็นอะไรล่ะ good news นะครับเป็นข่าวดีก็ว่าได้นะคุณก้อยมีความเห็นยังไงครับเพราะว่าถ้าเป็นประมาณอย่างนี้เนี่ยต่างชาติสนใจแน่นอนครับประเทศไทยเราเนื้อหอมนะครับตอนนี้อ่ะ ครับคุณก้อยครับ
จริงๆต้องพูด ที่คุณออยพูดนะคะว่าถ้ามันออกมา
อ่ะ
เป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยเราในฐานะ agent เราก็ต้องตื่นอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามีลูกค้ามีกลุ่มลูกค้ารออยู่ ที่จะบริการ ก็ยังเป็นห่วง ระหว่าง เอาตั้งแต่เรื่องขององค์การของรัฐแต่ละหน่วยงานแล้วกันนะคะที่แบบสื่อสารกันเองเราในฐานะ บัตรบางทีเราก็จะได้ข้อมูลที่มันไม่เหมือนกันแตกต่างกันแล้วเรายังต้องไป กับลูกค้า กลายเป็นว่าแบบมันก็สับสนสู่สับสนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจริงๆตัวนี้เนี่ยเราก็ จำเป็นต้องผลักดันกันมากกว่าเหมือนคุณออยเองอ่ะก็อยู่ใน เอกชนที่มีส่วนผลักดันของภูเก็ตอะค่ะเยอะที่ก็เกิด ก็เองก็แบบเนี่ยค่ะพรุ่งนี้เนี่ยจะมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่มาแบบพบปะกันแบบ private นิดนึงก็จะคุยกันถึงเรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะช่วยกันผลักดันนะคะว่าเพื่อให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆแต่ถามว่าความคิดเห็นเป็นยังไงดีที่สุดก็คือทำให้มันเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดนะคะเราก็จะได้แบบสู่การรูปแบบเปลี่ยนแปลงจริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาหนึ่งที่จะ ทำให้ บริษัทที่ ทำงานด้านอสังหาเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะผมว่าที่ภาพใหญ่ก็คือประเทศไทยเรานะฮะจะได้ประโยชน์นะฮะเพราะว่าความสนใจของต่างชาติจริงๆก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าเรายิ่งบูมในตอนนี้แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องไวรัสโควิด-19 ก็ตามนะฮะแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องนะครับเห็นว่าจังหวัดอื่นๆก็เริ่มที่จะ อยากจะทำแบบจังหวัดภูเก็ตเหมือนกันนะครับทีนี้มาถามในเรื่องของการที่ ข่าวที่ออกมาอย่างนี้เนี่ยนะฮะมันมีผลทำให้ตัวเลขของ การที่จะเพิ่มขึ้นของรายได้ในจังหวัดภูเก็ตอันอย่างนี้กันในฐานะที่คุณออยอาจจะ อยู่ในส่วนของการอยู่ในพื้นที่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับคิดว่าผลที่จะได้จากการที่รัฐบาลมามีมาตรการตอนนี้ น่าจะเกิดอะไรขึ้น ในแง่บวกบ้างไหมครับ
<coughs> จริงๆพูดตามตรงมาตรการรัฐบาลที่มีกับการลงทุนจากต่างประเทศนะคะ <coughs> ส่วนใหญ่เนี่ย จะออกมาตรการมาในลักษณะที่ เราได้หลายต่อค่ะประเทศไทยจะได้หลายต่อ ได้แบบ exchange rate ได้โรงแรมได้คนพักอาศัย
ครับ
แล้วก็
ครับ
ทุกๆอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะได้รับ ส่วนแบ่งกันหมดนะคะ อันนี้คือส่วนใหญ่แล้วมาตรการจะออกมาลักษณะนี้เช่นการให้พักในโรงแรม
ครับ
SHA Plus 14 วันเนี่ย
ฮะ
นอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้วแน่นอนว่าก็ต้องเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย คือไม่ให้พักในที่พักของตัวเองปลอดภัยกว่าด้วยที่มาอยู่ในโรงแรมที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ได้รับส่วนด้วยเพราะว่าการพักในโรงแรมเนี่ยก็ต้องทานอาหารโรงแรมเนาะ จะออกไปไหนก็ต้องใช้บริการสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ ฮะ ก็กลับมาที่คุณก้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแนวทางที่ นักอสังหาริมทรัพย์นะฮะจะต้องช่วยกันนะครับในสถานการณ์แบบนี้นะฮะเราช่วยกันแบบไหนยังไงฮะคือแต่ละบริษัทหรือแต่ละตัวแทนนะฮะที่ดูแลอสังหาริมทรัพย์ใน จังหวัดภูเก็ตเองก็ตามนะฮะหรือว่าทาง กระบี่พังงาหรือว่าแม้แต่ทางสุราษฎร์ธานี เกาะสมุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีความร่วมมือกันยังไงมีการช่วยเหลือกันยังไงบ้างครับ ครับ
ก็ในเอาในส่วนกลางก่อนนะคะ เนื่องจากว่าส่วนกลางเองเนี่ยอย่างที่กรุงเทพมหานครนะคะ คือส่วนกลางเองเนี่ยคืออย่างที่กล่าวไปแล้วคือ กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ในทุกๆ segment เลยที่เกี่ยวข้องกับภาคของอสังหาเมื่อกี้ที่พูดคุณออยพูดไปแล้วการท่องเที่ยวก็เกี่ยวใช่ไหมคะและทีนี้เนี่ย
ครับ
ส่วนของที่เป็น มาตรการของพวกรัฐออกมา ข้อคิดที่เราจะแบบพยายามผลักดันให้มันเร็วที่สุดส่วนของที่หน่วยกำลังที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณออย
ครับ
เลยแบบทราบปัญหาทราบ ทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงแล้วถ้ามันไม่จริงเนี่ยแบบจะต้องหาวิธีแก้ยังไงคือนักพัฒนาอสังหาเองอะค่ะก็พยายามจะช่วยกันผลักดันทุกๆทางรวมถึงจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรณีเรื่องของวัคซีนนะคะเรายังต้องเข้าไปแบบอย่างวันๆเนี่ยคือก้อยกับ partner เนี่ยรับโทรศัพท์เยอะมากหนึ่งคือหาวัคซีนให้กับองค์กรตัวเองมีหนทางออกคือเรื่องของ เตียงที่มันไม่พออยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยังแบบมีผลกระทบในเรื่องของ แรงระเบิดอะไรต่างๆของสารเคมีอะไรเงี้ยคือมันรู้ว่าแบบตอนนี้ค่ะมันภัยมันมาทุกทางเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด ต้องมากกว่านะคะก็พยายามที่จะมองโลกว่าโอเคหลังจากนี้เนี่ยมันต้องดีขึ้นมันต้องแบบเข้มแข็งที่จะต้องมีการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือแบบพัฒนาที่แบบมองกันนะคะรวมไปจนถึงไปปีหน้าเลยเนี่ยคือแบบ เรื่องของมาตรการดอกเบี้ยเรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วยเรื่องอะไรค่ะตอนนี้เราก็รวมตัวกันแล้วก็ผลักดันในเรื่องนี้ของงานหน่วยงานแต่ละหน่วยเพราะว่ามันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย พวกเราเนี่ยอายุกัน แตะเลข5ใช่ไหมคะคือ ก็ไม่เคยเจอ <laughs> ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บางคนอายุ80 90จะถึง100ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เพราะนั้นอะไรหลายๆอย่างมันใหม่มากอะค่ะคือมันก็ต้องร่วมมือกันค่ะค่ะ
ครับครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับอยากจะขอให้คุณออยได้ฝากข้อคิดนะถึงท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการแล้วก็อาจจะบอกท่านผู้ชมทั้งนักลงทุนเองนักท่องเที่ยวเองนะครับว่า ภูเก็ตหรือว่าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับครับ
คือจริงๆภูเก็ตมันมีเอกลักษณ์ของท้องถิ่นอยู่นะคะว่า
ครับ
ถ้าเราต้องการจะไปสัมผัสความรู้สึกของเมืองภูเก็ตจริงๆก็ต้องเข้าไปที่เมืองเนาะก็จะได้ความรู้สึกของคนท้องถิ่น มันจะมีย่านที่ต้องการสัมผัสความรู้สึกของWestern
ครับ
Life มันก็มีย่านที่คนต่างชาติอยู่เยอะมันก็จะได้ความรู้สึกของการอยู่ย่านคนต่างชาติ
ครับ
อสังหาริมทรัพย์ที่ภูเก็ตดูแล้วยังไปได้นะคะ แล้วก็คือข้อดีของมันคือมันไม่ใช่แค่การซื้อที่พักอาศัย
ครับ
คือ
อ่า
ที่ภูเก็ตเนี่ย <coughs> มันจะ advance กว่าจังหวัดอื่นนิดนึงก็คือว่าบ้านพักเนี่ยเราสามารถจดเป็นโรงแรมได้
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถซื้อบ้านพักในขณะที่คุณ ใช้มันลงทุนได้ในเวลาที่ไม่ได้ใช้งานมัน เพราะฉะนั้นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ภูเก็ตจะเป็นมากกว่าการซื้อที่พักอาศัยละ
ครับ ครับครับอืม
ค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆ ถ้าเกิดว่าจังหวัดอื่นจะเข้ามาศึกษาข้อมูลตรงนี้ว่าตรงนี้ดีมากภูเก็ตแบบไปเร็วกว่าจังหวัดอื่น คอนโดมิเนียมของเราเนี่ยคอนโดมิเนียมที่จังหวัดภูเก็ตสามารถจดเป็นคอนโดมิเนียมเพื่อการพาณิชย์ได้
ครับ
ทั้งตึกเลยนะคะทั้งอาคารในขณะที่จังหวัดอื่นยังไม่ได้ทำ
โอ้ ครับครับอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับเป็นจุดเด่นถ้าคุณออยไม่ได้บอกเราเนี่ยเราก็อาจจะไม่ทันได้คิดหรือว่าไม่ได้ความรู้ความเข้าใจนะครับเพราะว่าบ้านหรือคอนโดเราเนี่ยบางทีจะให้ผู้อื่นมาพักนะฮะแล้วเราได้รับรายได้ด้วยเนี่ยนะฮะก็อาจจะกลัวในเรื่องของด้านของกฎหมายนะฮะหรือข้อบังคับต่างๆนะฮะถ้าเป็นที่ภูเก็ตก็เป็นข้อยกเว้นก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับก็มาที่คุณก้อยด้วยดีกว่าครับฝากข้อคิดกับผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ ครับ
ค่ะ
กัน
ก็ ตอนนี้ก็คงจะต้องตั้งสตินะคะ เพราะว่าหลายเรื่องเข้ามา แล้วก็ต้องพยายาม เสพข่าวที่มันไม่ใช่ fake news นะคะ แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เป็นข้อมูลที่ดีมากสำหรับเมืองภูเก็ตอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะเชิญคุณออยมาพูดคุยนะคะ ในอสังหาริมทรัพย์ดีกว่าในแต่ละ segment ว่ามันมีการเพิ่ม value ให้กับนักลงทุนหรือผู้ที่อยู่อาศัยเองยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น
ครับ
ข้อคิดแล้วกันว่าเมืองภูเก็ตก็เหมือนจะเป็น sandbox อย่างที่รัฐบาลพยายามจะผลักดันบอกว่าคือ sandbox แต่มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเดียว มันควรจะเรื่องของเศรษฐกิจเดียวด้วย
ครับ
มันควรจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตความเป็นอยู่หรืออะไรต่างๆค่ะให้เพื่อเป็นให้ยังคงรูปความเป็น destination world คือเป็นเมืองที่ใครๆอาจจะไม่รู้จักกรุงเทพด้วยซ้ำแต่ทุกคนรู้จักเมืองภูเก็ตอย่างนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยังเป็นอะไรที่อยู่ในใจของชาวต่างชาติทั่วโลกเลยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นจังหวะนะฮะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ทางรัฐบาลก็มีมาตรการกับทางจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะนะฮะซึ่งก็หลังจากนี้เราคงจะได้เห็นจังหวัดอื่นๆในประเทศไทยเราที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะฮะที่ จัดกิจกรรมอย่างนี้นะฮะเพื่อทำยังไงให้เศรษฐกิจของไทยเรานะฮะถึงแม้ว่าจะมีภาวะวิกฤตไวรัสโควิด-19 ก็ตามนะฮะก็คงจะต้องช่วยๆกันในหลายฝ่ายนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะต้องเชิญคุณออยคุณก้อยได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ลงรายละเอียดไปมากขึ้นกว่านี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณนวรัตน์สัมพันธ์ศรีนะครับคุณก้อยนะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัท VR Global Property นะฮะแล้วก็คุณออยนะฮะคุณลักษมณธรรมมิตรนะครับประธานบริษัทธรรมมิตรแอนด์โคจำกัดนะฮะผมกลัวว่าจะ พูดบริษัทผิดนะฮะชื่อผิด <laughs> ก็เลยต้องดูโพยสักนิดหนึ่งนะครับก็เราจะลากันไปตรงนี้แล้วก็ผมจะมีคลิปนะฮะเล็กๆนะฮะให้ท่านชมบรรยากาศของภูเก็ตนะฮะณเวลานี้ว่าเป็นยังไงนะครับก็ลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณครับคุณออยครับคุณก้อยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ